สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บอกอู้มาได้เรื่องน่าสนใจที่คนไทยควรรู้เจ้า
ปะกันเป็นประจำนะครับ ถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับบ่ายสองโมงเกิงจนถึงเวลาบ่ายสามโมงทางดิจิตอลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดนะครับก็จะได้อัปเดตข่าวสารจากรัฐบาลจากหลายๆกระทรวงนะครับมาอู้มาจากกันตลอดเกิงชั่วโมงนี้ครับวันนี้ก็เหมือนเก่าคุณผู้ชมครับมีข่าวดีสำหรับการอัปเดตเงื่อนไข
เจ้า
ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น
อืม
บาทหลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีเงื่อนไขมีรายละเอียดจะได้พ่องนะครับวันนี้เขาก็จะได้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
เจ้ารวมไปถึงเรื่องของคุณประโยชน์ของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคสู่ สามสิบ บาทรักษาทุกที่วันนี้เราจะมาเปิดเงื่อนไขและก็ประโยชน์ข้อดีต่างๆของโครงการนี้ตัวเจ้า
ครับคุณผู้ชมพูดถึงสามสิบบาทนะครับรักษาได้ทุกตีบัดเดี๋ยวนี้ก็นำร่องไปแล้วนะครับสี่จังหวัดเฟสที่หนึ่งครับเฟสที่สองนะครับก็จะเป็นแฮมแปจังหวัดด้วยกันอย่างตีบอกแล้วครับว่าบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวรักษาได้กุตีเชื่อมโยงข้อมูลสำหรับสุขภาพและก็โรงยาของรัฐและก็โรงยาเอกชนตีห่วมรายการเดี๋ยวไปพอกราฟิกนี้พร้อมกันเลยคุณผู้ชมครับสำหรับข้อมูลในการตีจะเชื่อมโยงกับการตีจะใจสามสิบบาทนี่นะครับคุณผู้ชมอย่างแรกก็คือลดเวลาใจบริการลงกว่าเกินหนึ่งครับจากตะกอนเนี่ยใจบริการประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนาทีต่อเตื่อเหลือแค่ห้าสิบหกนาทีต่อเตื่อต่ออันครับไปบปก็จะเป็นการฮับยาใกล้บ้านลดแออัดแล้วก็ลดการรอคิวตัวครับ
เจ้า อืม เจ้า นอกจากนี้ยังมีหน่วยบริการแบบคลินิกขยายขึ้น ห้า เท่าตัวตัวกัน ทำให้ประชาชนเข้าถึงการบริการง่ายสะดวกขึ้น และก็ยังมีการแพทย์เชิงป้องกัน ก็คือการฉีดวัคซีน เอช พี วี ลดมะเร็งปากมดลูกตัวเจ้า
มาถึงแผนต่อไปคุณผู้ชมครับก็คือการจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลศูนย์และก็โรงพยาบาลทั่วไปได้ครบตามเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตีและก็จะตั้งมินิธัญรักษ์นะครับครบเจ็ดสิบหกจังหวัดธัญรักษ์ก็คือโรงยาติดเกี่ยวกับการบำบัดผู้ติดยาเสพติดครับ
อืม เจ้า มีการจัดตั้งสถานชีวาภิบาล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่งใน สี่สิบสี่
ครับ
จังหวัดตัวกัน และมีการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลต้นแบบแหมสี่แห่งนะเจ้า
ครับอันต่อไปก็คือการจัดตั้งโรงยานครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ขนาดร้อยสาวเตียงนะครับเพิ่มการเข้าถึงการบริการในเขตเมืองได้แห่มโตยครับไปบปก็มีการเพิ่มอัตราการเกิดของละอ่อนยังมีคุณภาพมีคลินิกส่งเสริมการมีบูธนะครับทั้งหมดตอนนี้ประมาณแปดร้อยแปดสิบเก้า
เจ้า อืม
ตี แล้วก็คัดกรองโรคหายากในทารกแรกเกิดแห่งประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนคนด้วยกัน
นอกจากนั้นนะเจ้าก็ยังมีการเปิดฮับบรรจุพยาบาลวิชาชีพแหม สองจุดเจ็ด พันอัตราซึ่งมีเป้าหมาย
ครับ
สามจุดสาม พันอัตราตัวกันเพื่อส่งเสริมความก้าวหน้าของพยาบาลชำนาญการพิเศษและยังมีการอบรมบุคลากร แคร์ ดี พลัส ทีม เพื่อที่จะสื่อสารกับผู้ป่วยแหม หนึ่งหมื่น คนตัวเจ้า
ครับนั่นก็เป็นแหมส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการจัดตั้งทีม Sky Doctor เพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ครบทุกเขตสุขภาพเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเฟสต่อไปแหมเจ็ดจังหวัดภาคเหนือตอนบนของเฮาก็จะเริ่มแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าแปดนี่คือเป็นเฟสแรกแล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ของประเทศไทยที่เริ่มต้นก่อนและหลังจากนี้นะครับของเฮาในเฟสที่สามนะครับแหมเจ็ดจังหวัดตีเหลือเจียงใหม่เจียงไฮ้น่าน
อืม เจ้า อืม เจ้า
ละลำปูนลำปางและก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนตัวพะเยาแห่งตีหนึ่ง
อืม แม่น อ่าแม่นละเจ้าก็เดี๋ยวมีอัปเดตหรืออย่างใดเราก็จะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบต่อไปนะเจ้า
มาถึงข่าวดีข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับสำหรับรัฐบาลสนับสนุนเงินช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทด้วยกันนะครับเริ่มยื่นเรื่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับสำหรับจะมีการสนับสนุนงบประมาณให้กับลูกหลานตีต้องลาออกเพื่อมาดูแลเครือญาติหรือว่าคนในชุมชนตีต้องดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วบ่มีคนดูแลนะครับเพื่อตีจะได้บ่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและก็สวัสดิการสังคมซึ่งโครงการดังกล่าวตอนนี้ก็คือเริ่มต้นแล้วนะครับครอบครัวอุปถัมภ์หมายถึงอะหยังหมายถึงบุคคลหรือครอบครัวตีได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณีคือเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและบ่มีผู้ดูแลหรือมีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้
เจ้า ซึ่งการคุ้มครองตามระเบียบนี้ผู้สูงอายุก็ต้องยินยอมเป็นหนังสือตัวนะเจ้า กรณีที่ผู้สูงอายุบ่สามารถยินยอมได้ เปิ้นบอกว่าจะให้นักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้รวบรวมข้อเท็จจริงและก็เสนอความเห็นได้ต่อคณะกรรมการนะเจ้า
ครับซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมทางกรมกิจการผู้สูงอายุก็ได้ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ
โดย อืม
สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อหนึ่งเดือนเนี่ยครับเว้นแต่มีเหตุจำเป็นและก็เหมาะสมอาจพิจารณาให้เงินช่วยเหลือได้บ่เกินครอบครัวละ สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนซึ่งโครงการครอบครัวอุปถัมภ์นะครับก็เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
เจ้าสำหรับผู้ที่ประสงค์จะเป็นครอบครัวอุปถัมภ์เปิ้นบอกว่าต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ต้องได้รับความยินยอมจากสมาชิกในครอบครัวตนว่ามีความพร้อมในการดูแลผู้สูงอายุเจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นแห่งหนึ่งเรื่องที่รัฐบาลได้สนับสนุนนะครับสำหรับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุครับ
อืม เจ้าไปพอเรื่องของบัตรทองกันพ่อง ตอนนี้เปิ้นบอกว่ามีการขยายบริการเรื่องหมอออนไลน์ตอนนี้ครอบคลุม ห้า จังหวัดในปริมณฑลตัวเจ้า
ครับ
ต่างสปสชเจ้าหรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเปิ้นบอกว่ามีการขยายบริการระบบการแพทย์ทางไกลตอนนี้ครอบคลุมไปแห่มห้าจังหวัดในเขตปริมณฑลซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องนะเจ้าเปิ้นบอกว่าตอนนี้ได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดเจ้า
ครับคุณผู้ชมสำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Saluber เอ็ม ดี นะครับโดยสุขสบายคลินิกเวชกรรมนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติม ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันคลินิกเนี่ยนะครับโดยคลินิก Health เอ่อคลินิกเวชกรรมนะครับก็มี ไอ ดี ไลน์ คุณผู้ชมได้แอดไลน์ก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหมอออนไลน์ที่ครอบคลุมห้าจังหวัดในเขตปริมณฑลนะครับ
เจ้าก็เป็นการนำร่องไปก่อนเนาะสาสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะเจ้าที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์หรือแอดไปตั้ง ไลน์ ไอ ดี ได้นะเจ้า
ครับคือจากนี้ต่อไปผมว่าต่างจังหวัดก็คงจะสามารถมีระบบ ไอ ดี ไลน์ เพราะตอนนี้โรงยาแต่ละตีก็เริ่มจะจะมี
อืม
คิว อาร์ Code ไว้ตามจุดต่างๆเพื่อให้คนไข้หรือว่าคนที่มาเยี่ยมเนี่ยสามารถสแกน
เจ้า
คิว อาร์ Code แล้วก็ติดตามข้อมูลสอบถามอย่างในใน
อืม
ไลน์ Official ได้แล้วเหมือนกัน
แม่นละเจ้าซึ่งโรงพยาบาลใหญ่ๆตอนนี้ก็เป็นระบบออนไลน์ทั้งนั้นเพื่อลดขั้นตอนการให้บริการและก็สะดวกต่อผู้ป่วยตัวนะเจ้า
ครับ แถมหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเรื่องของการปราบปรามกวาดล้างอาชญากรไซเบอร์ครับตอนนี้รัฐบาลก็ได้แห่งฮื้อตังตำรวจนี่นะครับได้กวาดล้างครับล่าสุดอายัดทรัพย์ได้สองร้อยห้าสิบล้านบาทแล้วก็เกียมขยายผลครับรัฐบาลเดินหน้าปราบอาชญากรรมไซเบอร์โดยตำรวจไซเบอร์ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเปิ่นก็ได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรข้ามโลกจับกุมต่างชาติตัวการของแก๊งนี่นะครับเป็นแก๊งมิจฉาชีพครับหลอกผู้เสียหายลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์มปลอมกวดยึดทรัพย์สินได้รวมมูลค่าสองร้อยห้าสิบกว่าล้านบาทครับซึ่งบัดเดี๋ยวนี้ปปงก็ได้มีคำสั่งยึดเงินสดแปดสิบล้านบาทไว้เข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบและก็เฉลี่ยคืนแก่ผู้เสียหายต่อไปครับ
ซึ่งวิธีการที่คนร้ายใช้หลอกลวงเนี่ยเจ้าก็จะเป็นการชักชวนพูดคุยสอนลงทุนอย่างหมู่คริปโตเคอเรนซีว่าได้ผลได้ผลกำไรแต๊ๆเลยให้ผู้โดยสารเนี่ยผู้เสียหายโอนเงินไปยังบัญชีม้าตีอ้างว่าเป็นตัวแทนเสร็จแล้วก็จุให้ทำตามขั้นตอนต่างๆจนมาฮู้ทีหลังคือเอาเงินมาบ่ได้แล้วนะเจ้า
ครับ ครับและก็นอกจากนี้ก็ยังป้าว่าเครือข่ายดังกล่าวนะครับมีความเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติถึงกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็เว็บพนันออนไลน์มีเงินหมุนเวียนสูงสุด
เนาะ
สามหมื่น ล้านบาทต่อปีซึ่งรัฐบาลก็จะได้สืบสวนขยายผลต่อไปเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนหู้เท่าตันบ่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้ตัวเหมือนกันนะครับ
เจ้าตอนนี้เปิ้ลบอกว่าตรวจค้นเจ็ดสิบสองจุดได้เงินมาคืนผู้เสียหายได้ราวหกร้อยล้านบาทต่อกันนะเจ้า
สังเกตคลิปริ้วไปเดียวเนี่ยติอยู่ใน Facebook อ่ะคอมเมนต์แรกก็จะเป็น เนี่ยพนันออนไลน์
แม่น
เพราะตรงวันนี้ก็คือคนตีไปสร้างเพจแล้วก็ไปตัดละครสั้นๆในช่วงไฮไลท์ตีมวนๆเนี่ยนะเอาไปโพสต์ในคลิปคลิปริ้วคลิปริ้วเนี่ยก็ประมาณแบบบัถึงสองนาทีแต่ทุกอันที่เข้าไปดูคอมเมนต์แรกก็จะเป็นเนี่ยพนันออนไลน์คือคือแบบเจิญจวนมาเล่นแล้วก็บอกว่าได้เงินจริงอะอย่างสปะอย่าง
อืม เจ้า แม่นละเจ้า อืม ก็คือคอมเมนต์แต่ที่จะคอมเมนต์เรื่องของหนังละครนี่บ่ใจแต่มีแหมอันที่
ละครอย่างฮั่นนั่งเอี้ยนะเออ ครับ
หลอกเฮาบอกว่ารายละเอียดเพิ่มเติมหรือดูหนังเพิ่มเติมคลิกลิงก์อันนี้ก็
ครับ
ระวังนะเจ้าจะไปคลิกนะเจ้า
ครับก็ต้องต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องพอให้ดีกันละกันนะครับ
เจ้า
ปิดท้ายคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้ชาวฟินแลนด์ดีลงานผ่านแพลตฟอร์มนะครับสำหรับคนทำงานอันนี้ก็จะเป็นตั้งเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานได้ตัวนะครับซึ่งกรมการจัดหางานนะครับมันก็ได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับคนทำงานให้เป็นแหล่งบริการงานอาชีพอิสระครอบคลุมทุกอาชีพในสิบหมวดด้วยกันครับบ่ว่าจะเป็นดิจิทัลหมู่กราฟิกเนี่ยนะครับการตลาดโฆษณาพิมพ์เขียนแปลภาษาภาพเสียง เว็บ and โปรแกรมเมอร์นะครับปรึกษาและก็แนะนำการให้บริการฮับจัดทำสินค้าและก็อาหารรวมไปถึงงานช่างนอกสถานที่และก็การสอนโดยต่างพันอันเว็บไซต์ของคนทำงานนะครับ ดี โอ จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ซึ่งเปิ้นบอกว่าการให้บริการดังกล่าวบ่มีการฮ้องเก็บค่าบริการนะเจ้า และก็มีความปลอดภัยสูงตวยเพราะเปิ้นจะให้ผู้รับงานอิสระและก็ผู้ว่าจ้างลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านระบบ Single Sign-On ของภาครัฐนะเจ้า
ครับก็สำหรับคนตีว่างงานหรือว่าสำหรับผู้จ้างงานนี่นะครับก็สามารถเข้าไปนะครับเพื่อ ค้นหาผู้รับงานอิสระที่ถูกใจแล้วก็พิจารณาจากผลงานและก็รีวิวได้สามารถลงทะเบียนเข้าใจงานได้แต่แต่แล้วนะคุณผู้ชมสำหรับเว็บไซต์ค้นหางาน ดี โอ จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยมีมาตั้งเมินแล้วครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนตี อันว่างงานอยู่พอดีแล้วก็สามารถเอาประวัติของตัวเก่าเอาการศึกษาของตัวเก่าเนี่ยไปฝากในข้อมูลตรงนี้ไว้แล้วผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าสมมุติต้องการคนจบบัญชีมีประสบการณ์ห้าปีเป็นเพศหญิงก็เข้าไปค้นหาในเว็บไซต์นี้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อจะได้ดูว่ามีไผ่ตีเป็นแม่หญิงและก็จบบัญชีมามีประสบการณ์ทำงานและอยู่แถวละแวกบ้านเฮาก็เข้าไปตรงนี้ได้เหมือนกัน
อืม เจ้าก็สะดวกทั้งนายจ้างและลูกจ้างที่จะเข้าไปสืบค้นข้อมูลแถมยังมีความปลอดภัยสูงตัวนะเจ้าก็แนะนำเนาะสำหรับเว็บไซต์นี้เจ้า
ครับ แต่ต้องดูเว็บไซต์ให้ดีนะเพราะว่าพอมิจฉาชีพฮู้ว่าเป็นเจอี้แล้วเนี่ย
อืม นั่นนะ
ก็จะไปแปลงนามสกุลตอนท้ายถ้าเป็นของหน่วยงานราชการนะครับก็คือ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เจ้า
แต่ถ้าเป็นของปลอมในนามสกุลมันจะ dot อย่างบ่ฮู้อ่ะ
อืม
ตีมันบ่คุ้นน่ะอันนั้นก็คือต้องพอให้ดีตัวเหมือนกันสำหรับการตีจะฝากข้อมูลโดยเฉพาะหลักฐานสำคัญอันอย่างต่างๆของเฮาก็ต้องดูก่อนตีจะกรอกตัวเหมือนกัน
เจ้า อืม แม่นละเจ้าก็
ครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโดยตรงเจ้า หนึ่งหกเก้าสี่ เจ้า
มีอย่างก็สามารถปรึกษาตีสำนักงานจัดหางานได้ทุกๆจังหวัดสำนักงานก็อยู่ตีศาลากลางจังหวัดใกล้บ้านท่านครับ
เจ้า
ช่วงหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเงื่อนไขดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เงื่อนไขตีคุณผู้ชมสงสัยว่าเป็นจะได้กันพ้อง ติดตามได้ในช่วงหน้ากับรายการข่าวดีประเทศไทยครับ
เสียงเอ้ยโอ้มันนั่งขายผัก เอามาบ้านมา ก็เติงหาตั้งใจมาเอวเสียงเอ้ยพี่จะลงสอทอนะจะไปลืมลุ้นกันจะไปลืมเลือกกันเนอะเนี่ยเบอร์เนี่ยเบอร์เนี่ยจำก็ โอ้ปีมีของฝากอันนี้ขนมจากหัวใจเจ้าของหมอประแสงเอ้ยโอ้สตางค์ก็มีในเนี่ยเอาเนี่ยนี่ตั้งใจเอามาเฮ้อแต่เนี่ยอ่านแสงเอ้ยเอาเตอเอาเตอพี่ฟังเลยจะไปแล้วเนอะจะไปลืมนะเบอร์เนี่ย
แม่แม่ ตะกี้น้องหันนะ
อะยังลูก
เปิ้นมาซื้อเสียงแม่แม่นกอ ครูที่โรงเรียนต้องบอกว่าการซื้อซิทธิ์ขายเสียงมันบ่ดีนะแม่ คนที่เปิ้นมาซื้อเสียงนะ แสดงว่าเปิ้นอาจจะเป็นคนบ่ดีนะแม่เขาเลือกเปิ้นไปแล้วเปิ้นอาจจะเป็นคนโกงก็ได้นะแม่ จะไปเลือกเปิ้นเนอะ
โอ้ยลูก สมละเป็นลูกแม่ เนี่ย แม่บ่เอาลูกคนบ่ดีอ่ะแม่บ่ซื้อซีขายเสียงอย่างอันคนที่แม่จะเลือกต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม คนทุจริตเนี่ยนะแม่บ่เอามาพัฒนาบ้านเฮาแน่นอนลูกโอ้ยเก่งแต่ลูกแม่นี่นะไปสมละเป็นลูกแม่ไปลูกไป
เยาวชนไทยไม่ทนต่อการทุจริต
NBT North ช่อง สิบเอ็ด ส่งเสริมการนำอัตลักษณ์พื้นถิ่นของไทย มาสร้างคุณค่าสร้างเศรษฐกิจไทย
ผ้าขาวม้าไทยใส่ได้กู้โอกาส
ตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย สวมใส่สบาย สะท้อนความเป็นไทย
ประยุกต์ใจผ้าขาวม้านำมาแต่งเป็นของใจ สวยงามน่าใจ
หาซื้อก็ง่าย ราคาบ่แปง แถมยังได้ช่วยผู้ผลิตในท้องถิ่นให้มีรายได้
เสื้อผ้าฝ้ายผ้าทอพื้นเมืองของเมืองเหนือก็งามนะเจ้า
บัดเดี๋ยวนี้สินค้าของดีอัตลักษณ์ไทย ขึ้นห้างดังไก่ไปแถวต่างแดนละเจ้า
คนไทยร่วมใจใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เอกลักษณ์จากท้องถิ่นไทย สร้างรายได้ให้ชุมชน
โอ้ตายละตายละไฟไหม้ควันมุ้งมุ้งอีกเลย
โอ้ ยังอีก็อันตรายกันเนี่ย
โอ้
ควันจะอีกก็อันตรายนะกะ โอ้พี่เปิ้นว่าจะไปเผาจะไปเผา ควันเนี่ยมันอันตรายนะ
อ้าวก็น้องบอกพี่ว่าจะไปเผา พี่ก็ อาสามาเผาให้เนี่ยก็กลัวน้องเหนื่อยไง
โอ้ยบัดใจ จะไปเผาคือหญ้าเผาหญ้าเผาเศษไม้ใบหญ้าเพราะมันจะทำให้เกิดฝุ่นควันมลพิษส่งผลเสียต่อร่างกาย และก็กระทบกับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวบ้านเฮานะ
แม่นแล้วแม่นแล้วเปิ้นว่าจะไปเผาเนี่ยเปิ้นเอาไว้ทำปุ๋ยหมักแถมมาปอนอ่ะหูเอามาปกคลุม
อุ้ย เนี่ยหันก็
เข้าใบเข้าตอกก็ถ้าเผาแล้วน่ะมันจะย้อนทำลายร่างกายและเศรษฐกิจบ้านเฮากับนี้จะไปยะเนอะพี่น้องบ้านเฮาเฮ้ย
อ๋องั้นงั้นพี่ก็ขอโทษละกันพี่เข้าใจผิดวันหลังพี่จะไม่ทำแล้วจ้า
โอ้ยอย่าไปเลยขนาดจะไปเผา
อ๋อ จะไปเผาจะไปเผาคือยาเผา
เมนก็เมนเนี่ย
จะไปเผาจะไปเผา
หยุดหมอกควันและอากาศพิษเพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี
ที่มาติดตามกันต่อคุณผู้ชมครับนี่คือรายการข่าวดีประเทศไทยครับพูดถึงโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับเขาเคยได้ได้นำเสนอไปแล้วว่าทางกระทรวงพาณิชย์เปิ่นก็จะได้มีการสำรวจและก็สนับสนุนร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะครับคือพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมโครงการ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสามารถไปจ่ายตีร้านธงฟ้าได้ตัวเหมือนกัน
แม่นละเจ้า
ครับ
ซึ่งเปิ้นก็จะออกมาอัปเดตเนาะสำหรับประเด็นดราม่าต่างๆ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบฮือนะเจ้าไปฟังได้จากคลิปนี้เจ้า
เป็นที่ชัดเจนแล้วครับสำหรับเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคอรมอก็ได้มีมติเห็นชอบกรอบหลักการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลักๆกลุ่มเป้าหมายที่มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครับอย่างแรกต้องเป็นสัญชาติไทยแล้วก็ณเดือนที่มีการลงทะเบียนอายุต้องเกิน สิบหก ปีนะครับไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีหรือว่าเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปก็ต้องคิดรวมในเรื่องของเงินโบนัสต่างๆด้วยนะครับส่วนเงินฝากธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับขณะที่เรื่องของเงื่อนไขการจ่ายเงินเขาจะแบ่งออกเป็นสองรอบด้วยกันครับรอบแรกก็คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่งร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็กที่อยู่ในระบบภาษีด้วยครับการใช้จ่ายในรอบแรกเนี่ยต้องใช้จ่ายภายในหกเดือนหลังจากที่ได้เงินซึ่งประชาชนครับสามารถที่จะซื้อของได้ตามร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่อำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับและการซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้เฉพาะเงินดิจิทัลเท่านั้นห้ามแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดเป็นอันขาดและห้ามซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเทอม ห้ามซื้อสิ่งของอบายมุขบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงและก็ก๊าซธรรมชาตินะครับไม่สามารถซื้อได้ส่วนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตอนแรกเนี่ยที่ใช้จ่ายกับประชาชนจะยังไม่ได้เงินสดในรอบนี้นะครับแต่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ในรอบที่สองซึ่งรอบที่สองเนี่ยจะเป็นการซื้อขายระหว่างร้านค้าในโครงการกับร้านค้าอื่นๆนะครับอันนี้ไม่จำกัดขนาดร้านค้าครับไม่จำกัดพื้นที่ด้วยสามารถที่จะซื้อได้ทั่วประเทศไทยแต่ร้านค้าเน้นย้ำครับต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถถอนเงินเป็นเงินสดได้ครับส่วนระยะเวลาในการดำเนินโครงการครับการเปิดให้ประชาชนและร้านค้าลงทะเบียนจะเปิดภายในไตรมาสที่สามหรือว่าช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนครับซึ่งการเปิดรับลงทะเบียนล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการบอกมาว่าจะใช้แอปทางรัฐนี่แหละครับเป็นแอปสำหรับลงทะเบียนแล้วก็เช็คสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตส่วนช่วงเวลาในการเริ่มจ่ายเงินนะครับจะจ่ายภายในไตรมาสที่สี่หรือว่าช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาในการดำเนินโครงการนี้ครับจะต้องไม่เกินเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประเด็นที่มีการถกเถียงกันอยู่มากเลยไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันในการจ่ายเงินดิจิทัลตอนนี้รัฐบาลเองเนี่ยเขายังตัดสินใจไม่ได้ครับว่าจะใช้บริษัทเอกชนรายไหนเข้ามาพัฒนาระบบการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่าทุกทางครับล้วนมีต้นทุนถ้าเกิดว่าเราไปใช้แอปเป๋าตังก็อาจจะต้องมีการเตรียมเงินงบประมาณในการใช้จ่ายค่าธรรมเนียมในการโอนต่อการใช้จ่ายหนึ่งครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เงินงบประมาณเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องมารอติดตามกันในเรื่องนี้นะครับส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอย่างเช่นคนชราตอนนี้รัฐบาลเองเนี่ยก็มีการวางแนวทางว่าอาจจะใช้เป็น คิว อาร์ Code สำหรับการนำไปใช้จ่ายในร้านค้าขณะที่เกษตรกรครับสามารถที่จะใช้จ่ายเงินผ่านธกสซึ่งมีแอปพลิเคชันของธกสรองรับอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีประเด็นดราม่าว่าโครงการนี้อาจจะถูกออกแบบมาเพื่อทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเจ้าสัวแล้วก็ร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เรื่องนี้ครับล่าสุดนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาได้มีการตรวจสอบร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับในปัจจุบันในประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สาขาครับมีเพียงครึ่งหนึ่งเป็นของบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนโดยตรงครับที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟรนไชส์ถ้าเกิดว่ามีการนำมาเทียบกันกับจำนวนร้านค้าขนาดเล็กและร้านค้าย่อยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านร้านค้าที่เคยลงทะเบียนกับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีโอกาสครับที่ร้านค้าทั้ง หนึ่งจุดสอง ล้านร้านค้าเนี่ยจะเข้ามาลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็ถือว่าจำนวนต่างกันมากครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ประชาชนจะไปใช้จ่ายกับร้านค้าปลีกจะสูงกว่าร้านสะดวกซื้ออย่างแน่นอนนะทางนายชัยวัชรงค์เองเขาก็มีตัวเลขมายืนยันนะครับสำหรับการใช้จ่ายเงินในร้านค้าปลีกทั่วประเทศก็บอกมาว่าในแต่ละปีเนี่ยมีการใช้จ่ายในร้านค้าปลีกทั่วประเทศอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาทครับในขณะที่ร้านสะดวกซื้อในแต่ละปีมีมูลค่าเพียง สามจุดแปด หมื่นล้านบาทเท่านั้นครับ
อย่างที่บอกแล้วคุณผู้ชมครับสำหรับการใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับบ่สามารถเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จ่ายกาน้ำกาไฟบ่ได้แล้วก็ขอเป็นสตังค์สดก็บ่ได้เหมือนกันนะครับเพื่อต้องการที่หมู่เฮาเนี่ยได้ซื้อสินค้าจากร้านชุมชนโดยเฉพาะร้านค้าที่เป็นธงฟ้าราคาประหยัดต่ออัน
อืม เจ้า แม่น เจ้าอีกคลิปนี้เปิ้นก็มาตอบประเด็นเรื่องที่ว่าอหย่างมาใจเป่าตังแล้วผู้สูงอายุที่บ่มีโทรศัพท์มือถือจะเยียจะได้ อันนี้ทางรัฐบาลเปิ้นก็มีแนวทางแก้ไขปัญหามาให้แล้วตัวนะเจ้า
ครับก็ต้องอัปเดตเป็นระยะระยะสำหรับโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น
อืม
บาทหลายๆคนกำลังติดตามกันอยู่สำหรับเรื่องนี้นะครับ
แม่นละเจ้า
คุณผู้ชมครับพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวเฮาเคยเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
จาก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับว่าเป็นเมืองตีน่าท่องเที่ยวนักที่สุดครับแต่ขณะเดียวกันเปิ่นไปเจาะไปสอบถามคนญี่ปุ่นว่าชอบแอลต่างประเทศนักน้อยขนาดไหนเฮาเนี่ยอยู่อันดับที่สองของความนิยมของคนญี่ปุ่นและละเอียดจะเป็นจะได้ไปพอได้จากคลิปนี้กันเลยครับ
อืม เจ้า เจ้า
こんにちはเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นกันหรือยังครับหลัง Agoda เผยไทยติดอันดับสองของเมืองท่องเที่ยวที่ชาวญี่ปุ่นวางแผนจะมาท่องเที่ยวในช่วง Golden Week ในช่วง ยี่สิบเก้า เมษายนถึง หก พฤษภาคมนะครับถือว่าเป็นช่วง Golden Week ของปีสำหรับชาวญี่ปุ่นที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว ด้าน Agoda แพลตฟอร์มท่องเที่ยวชื่อดังครับเขามีinsight ของการจองโรงแรมและกิจกรรมท่องเที่ยว ไปสำรวจมาว่า Golden Week ปีนี้ชาวญี่ปุ่นเขาจะไปที่ไหน ปรากฏว่าอันดับหนึ่งครับเป็นเกาหลีใต้และอันดับสองคือไทยแลนด์แต่ที่น่าสนใจคือนอกจาก ห้า เมืองหลักอย่างกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตแล้วนะครับ ยังมีเมืองรองอย่างชลบุรีและเขาหลักที่ติดอันดับเมืองนักท่องเที่ยวที่ชาวญี่ปุ่นจะไปเยือนอีกด้วยนะครับ ขอตัวไปเตรียมฝึกภาษาญี่ปุ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นกันก่อนนะครับいらっしゃいませ
น่าดีใจเนาะคุณผู้ชมตีคนญี่ปุ่นเป็นโหวตให้เขาเป็นอันดับที่สองของเมืองตีหน้าแอลนะครับในช่วง
อืม แม่นละเจ้า
Golden Week
เออ Golden Week ก็คือช่วงที่ญี่ปุ่นเปิ้นจะฮื้อพักร้อนได้ประมาณ สอง อาทิตย์ อ่า เปิ้นก็เลือกที่จะเดินทางมาไทยก็เตรียมต้อนรับชาวญี่ปุ่นตวยอ่า
แต่ขณะเดียวกันถ้าสำรวจคนไทยเมืองที่อยากไปผมว่าญี่ปุ่นก็อยู่อันดับต้นๆเหมือนกันนะเนาะ
แม่นเฮาก็อยากจะไปที่เปิ้น
ครับ
เปิ้นก็อยากจะมาที่เฮาเหมือนกัน
แม่นด้วยด้วยสภาพอากาศของเปิ่นด้วยวิวัฒนาการเทคโนโลยีต่างๆด้วย
แม่น เจ้า
ออนเซ็นอะไรอย่างจะแย่เนี่ยคือคนไทยเขาก็อยากไปแอลญี่ปุ่นเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน
อืม อากาศร้อนๆจะอี้เฮาค่อยอยากไปสัมผัสเมืองหนาว เออ เปิ้นก็หนาวละ เปิ้นค่อยมาเมืองร้อนพ่องอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ นั่นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาปิดท้ายกันครับวันนี้นะครับเรื่องของการเตือนภัยผู้สูงอายุนะครับตีถูกมิจฉาชีพหลอกเข้ามาตีสนิท
เจ้า
เข้ามาอู้มาจ่านะครับแล้วก็ขอยืมโทรศัพท์ติดตั้งแอปดูดเงินไปเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเตือนภัยแล้วก็มาย้ำกับผู้สูงอายุผมกำไปพอได้จากคลิปนี้กันเลยครับ
อืม
จะไปไหนแล้วคะคุณลุง
อ๋ออ่ะตรงนี้ไปทางไหนอะครับ
อ๋อ บ้านเดี๋ยวหนูพาไปค่ะ
ครับครับ
คุณลุงบ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่หนองดินแดงครับ
อืม ก็ไกลเลยเนาะ
ครับผม
อะไรนี่มาคนเดียวเหรอคะเนี่ย
คนเดียวฮะ
หนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะหนูขอโทรหาน้องหน่อย
อ๋อได้ครับได้ได้ กดให้นะครับ
อืม รหัสอะไรคะ
หนึ่งสองสามสี่ครับ
อืม โอเคค่ะยืมแป๊บนึงค่ะ
เชิญนะครับ
ผู้สูงอายุที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล หรือไปสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ ต้องระวังมิจฉาชีพที่อาจจะมาตีสนิทเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ หลังจากนั้นก็จะขอยืมโทรศัพท์มือถือของเรา และแอบเอาไปติดตั้งแอปดูดเงิน โทรศัพท์ของเรามีข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ อย่าให้ใครยืมง่าย ๆ ค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องระวังมิจฉาชีพอาจจะล่อลวงเอาทรัพย์สินอื่นๆของเราไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันตัวนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะครับตีตีมิจฉาชีพเข้ามาตีสนิทนะครับเคยหันข่าวละอ่อนนักเหียนใจโทรศัพท์มือถือราคาแพงแล้วก็มีคนเข้าไปขอยืมโทรศัพท์ด้วยความติดสื่อของละออนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เนี่ยคือยืมโทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้ติดตั้งแอปแล้วก็ดูดเงินนะแต่นี่คือหล่นโทรเอาเอาหล่นหนีพร้อมกับโทรศัพท์ไปเลย
อืม เจ้า อืม เจ้า อืม อืม อ๋อ ขโมยไปเลย
ขโมยไปเลยอย่างเงี้ย
เจ้า อันนี้ทางผู้ปกครองก็ต้องคอยเตือนเนาะ บุตรหลานว่า ระวังคนแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทตัวนะเจ้า
ครับตรงวันนี้มันอันตรายแต่ๆคุณผู้ชมกับคนแปลกหน้าซึ่งบางทีเปิ้นอาจจะเดือดร้อนแต่ๆมาขอยืมโทรศัพท์เฮาจริงๆแต่เฮาก็บ่กล้าให้ยืมแล้วเพราะว่า
แม่น อืม เนาะ เจ้า
มันมีข่าวจะอีนักล่ำไปนะคุณผู้ชมครับก็เลยหัวจะได้ดีต้องต้องระมัดระวัง
อืม อาจจะต้องบอกว่า เออ ไปยืมที่สถานีตำรวจ
ครับ
ได้ก่อ อย่างเงี้ยนะเจ้า
ครับทั้งหมดทั้งเสี้ยงนี่ก็คือรายการข่าวดีประเทศไทยครับวันนี้เราได้รับฟังข่าวดีของรัฐบาลหลายๆข่าวด้วยกันนะครับวันต่อๆไปนะครับวันและเวลาเดียวกันนี่มีข่าวดีอันอย่างกันพ้องติดตามกันได้ใหม่วันนี้ผมเองนรินทร์ใจมโนครับ
ข้าเจ้านัสสันปัญญาพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ